ยืนหยัดยง คงคู่นาย กายเคียงกัน เข้าประจันหาญประยุทธ์ สุดกำลัง ความซื่อสัตย์ และความกล้าหาญของน้องสุนัขทหารที่เข้าปฏิบัติภารกิจเนี่ยโดยไม่หวั่นไม่ได้เกรงกลัวกับ ภัยอันตรายที่อยู่เบื้องหน้า
สุนัขแจ้งเตือนวัตถุระเบิด
ผมก็ ยกย่องนะครับเป็น สุนัขทหารขั้นเทพ
อ่าดีมากเก่งมากลูกปลา
สุนัขทหารหรือในในยุคนั้นเนี่ยเราใช้คำว่า War Dog นะครับ War Dog มีจุดกำเนิดตั้งแต่ปีประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงของ ผมคิดว่าเป็นช่วงของกรณีของการต้องปฏิบัติภารกิจ ในส่วนของภัยคุกคามต่างๆที่ในอยู่ในช่วงนั้น แล้วก็มีการสูญเสียของกำลังพลในส่วนของกองทัพบกเองหรือหรือแม้ในส่วนของเหล่าทหารข้าราชการตำรวจพลเรือนต่างๆในช่วงนั้นมากก็เป็นพระราโชบายของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่มองว่า จากคุณลักษณะของสุนัขทหารเนี่ยซึ่งมีคุณลักษณะพิเศษมากกว่ามนุษย์หลายประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกลิ่นเรื่องของการสายตาแล้วก็ของหูเนี่ยก็ได้นำสิ่งเหล่านั้นที่เป็นคุณลักษณะเฉพาะของสุนัขเนี่ยมาช่วยในการที่จะปฏิบัติภารกิจในแง่ของการปฏิบัติภารกิจทางทหารก็เป็นลักษณะของการที่สุนัขเนี่ยมาช่วยในบทบาทของการเป็นสเกาหน้าให้ ซึ่งตรงนั้นมองว่าเป็นการทำให้สุนัขเนี่ย นำมาใช้ประโยชน์กับการทหารจริงๆ ได้มี สุนัขที่นำมาใช้งานเกี่ยวกับกิจการสุนัขทหารเนี่ยจำนวนห้าสายพันธุ์นะครับก็คือในเรื่องของลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์รีทรีฟเวอร์แล้วก็ในส่วนของ เยอรมันเชพเพิร์ด เบลเยียมมารินอยแล้วก็โดเบอร์แมนแล้วก็ในส่วนของร็อตไวเลอร์ซึ่งทั้ง ห้าสายพันธุ์เป็นสุนัขที่มีขีดความสามารถที่ใช้งานกันอยู่ในสากลและในทั่วโลก เรามองว่าเขาพร้อมที่จะใช้งานหรือสามารถควบคุมได้ง่ายไหมเพราะว่าวัตถุประสงค์การควบคุมใช้งานได้หรือไม่ได้เนี่ยมันเป็นทั้งเรื่องบวกและเรื่องลบในเรื่องบวกคือถ้าเราสามารถควบคุมการใช้งานได้ดีเนี่ยเราก็จะบรรลุภารกิจในขณะเดียวกันถ้าเราไม่สามารถควบคุมเขาได้เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดจุดอ่อน ต่อมาในเรื่องการใช้งานเนี่ยผมมองว่าการใช้งานต้องแบ่งเป็นสองกรณีนะครับในกรณีแรกเนี่ยคือการใช้งานในส่วนของกองทัพเองปัจจุบันที่เห็นก็คือในส่วนของกองกำลังในประเทศไทยเนี่ยเรามีเจ็ดกองกำลังตั้งแต่เหนือจดใต้นะครับเจ็ดกองกำลังแล้วก็ในส่วนของภารกิจ ปฏิบัติการรักษาความมั่นคงภายในในส่วนของ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ก็มีกำลังส่วนหนึ่งที่ไปอยู่ในตรงนั้นนอกจากภารกิจของกองทัพบกที่ผมบอกไปสักครู่ก็คือ ในการปฏิบัติภารกิจที่ขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราชการเองหรือแม้แต่ในเรื่องของเอกชนที่เราไปช่วยให้การสนับสนุน เรา เป็นบุคคลที่สำคัญมีความสามารถมีเฉพาะเรื่อง ซึ่งทุกคนทหารทุกคนไม่สามารถที่จะทำหน้าที่แบบเราได้ต้องผ่านการฝึกต้องมีความสีความสามารถต้องมีความพยายามแล้วก็ต้องมีความอดทนในการทำตรงนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคน น้องๆผู้บังคับสุนัขทหารทุกคนได้มีความภาคภูมิใจในสิ่งเหล่านี้ และในส่วนของกรมเจ้ากรมเอง แล้วก็ผู้บัญชาในกรมการสัตว์เองก็จะให้กำลังใจ ดูการปฏิบัติของพวกเรา อยู่เสมอ ทหารขั้นเทพ
ศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกนะครับก็มีหน้าที่ในการผลิตและก็การฝึกสุนัขทหารนะครับ โดยที่นี่จะมีแผนกผสมพันธุ์นะครับ จะมีพ่อแม่พันธุ์นะครับซึ่งเรา จัดซื้อมาจากต่างประเทศนะครับ ในการผลิตลูกสุนัข เมื่อสุนัขที่แผนกผสมพันธุ์นะครับตั้งท้องนะครับแล้วก็คลอดลูกออกมาแล้วนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็นายสัตวแพทย์นะครับดูแลตั้งแต่เล็ก เมื่ออายุประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะครับเราก็จะมีการฝึกเบื้องต้นนะครับเรียกว่า Puppy Training Program นะครับฝึกสุนัขให้ เล่นนะครับสร้างแรงขับนะครับฝึกให้มีความคล่องตัวต่างๆ
นี่ก็คือการฝึกการคาบ การไล่ล่าของ ของลูกสุนัขครับเบื้องต้นในการเล่นเล่นผ้าเพื่อให้เขากัด อาจจะไม่ใช่ผ้าหรือลูกบอลนะครับ อยู่ที่ความสนใจของเขา ดีดี มามา ดีดีดี ก็คือตัวตัวไหนชอบ ชอบกัดเขาก็จะกัดกัดก็คือกัดผ้า ลูกบอลนี่คือเขาเขาจะคาบครับถ้าชอบก็คือมันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เขาก็จะชอบแบบนั้นไปเลยครับอย่างตัวกัดผ้าเนี่ยก็คือเขาจะมีแววด้านเรื่องสุนัขยามสุนัขยามสายตรวจ จะใช้ในหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ ลาบราดอร์นี่ก็คือเหมาะแก่การหาสุนัขยาเสพติดก็คือหน้าที่พิเศษ หรือว่าสุนัขค้นหาผู้ประสบภัยเขาเหมาะต่อการค้นหาเขาก็คือเขา เขามีความเล่นในตัวของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแต่ก็ใช้ตรงนั้นนะครับเป็นจุดเด่นในการ ทำหน้าที่ที่เราต้องการครับ ก็มีความสุขนะครับเพราะว่า อยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่แล้ว มีแต่รอยยิ้มแล้วก็อยู่แล้วก็ ยังไงไม่เครียด อยู่แล้วก็ทำงาน ที่เรามีความสุขก็อยู่แบบมีความสุขครับ
เหมือนกับว่าสุนัขจากเตรียมอนุบาลมาขึ้นชั้นอนุบาล ขึ้นชั้นอนุบาลปุ๊บเราก็เสริมสิ่งใหม่ๆให้เขานะครับให้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะครับเช่นว่าแยกเป็นตัวเดียวหรือจาก ที่เคยอยู่เป็นกลุ่มก็เริ่มแยกเป็นตัวนะครับเริ่มจับสายใส่สายจูงนะครับ จูงเดินข้ามสะพานข้ามสิ่งกีดขวางการเข้าสังคมกับมนุษย์เมื่อมาพัฒนาจาก ป๊อปปี้เสร็จเรียบร้อยเข้าโรงเรียนนะครับครูฝึกโรงเรียนก็จะทำการฝึก ตามหลักสูตรนี้ ทำให้เขา ทำงานได้อย่างดึงศักยภาพของสุนัขออกมาได้อย่างเต็มที่ให้เขามาเป็นททหารขั้นเทพได้ครับ
ดีมาก
สุนัขเหล่านี้ก็จะมาจากแผนกผสมพันธุ์นะครับตั้งแต่การเพาะเลยนะครับตั้งแต่แรกเกิดจนเลี้ยงดูเมื่ออายุครบ ห้าถึงหก เดือนก็จะส่งมาที่โครงการวิจัยพัฒนาการฝึกสุนัขเพื่อทำการ Puppy Program จนถึงอายุครบหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีก็จะส่งมาในการคัดเลือกสุนัขตามสี่สถานีหลักที่เราจะดำเนินการต่อไปครับ
โลโก้ มารินอย เพศผู้นะครับ สามสี่หกเจ็ด ครับถูกต้องครับ
สุนัขนะครับเป็นสายพันธุ์มารินอยนะครับโดโก้เพศผู้หมายเลขหูสามสี่หกเจ็ดนะครับมีอาการหวาดระแวงเล็กน้อยนะครับ หูตาฟันจมูกผิวหนังปกตินะครับการเดินขาหลังซ้าย ผิดปกติเล็กน้อยครับ
สถานีแรกจะเป็นการ ตรวจสุขภาพภายนอกด้านด้านกายภาพในเรื่องของสุขภาพ ตาหูจมูกฟันผิวหนังนะครับกระทั่งการตรวจสอบเรื่องของข้อสะโพกสุนัขการเดินการวิ่งพร้อมนะ
ค่ะพร้อม
พร้อมแล้วจีน่า สถานีสองอ่าเชิญครับ
จีน่าลุกมา
อ่า ส่วนสถานีที่สองนะครับจะเป็นในเรื่องของการเข้า พื้นที่นะครับ ความกล้า ในเรื่องของสิ่งของกระเป๋ายานพาหนะ ตัวบุคคลนะครับ
ดีมากลูก ดีมากดีมากลูก
เจ็ดสี่หกเจ็ดสายพันธุ์มาลีน้อยเพศผู้ครับเพศผู้ พร้อมทดสอบนะครับสถานีที่สองการคาบเล่นและความกล้าต่อสิ่งแวดล้อม
ดีมากเดินเดิน อ่าดีมากเดินดีมาก เก่งมากลูกป่า
เพื่อให้เราเข้าใจง่ายก็เหมือนกับเด็กนักเรียนนะครับทั่วๆไปมีการเรียนการสอนการประเมินบางคนอาจจะอ่านหนังสือไม่ออก สะกดคำไม่ได้คิดเลขไม่ออกก็เหมือนกันครับเหมือนกับสุนัขเช่นเดียวกันสุนัขบางตัวมีความหวาดระแวงนะครับก็จะต้องติ๊กไว้เพื่อทำการแก้ไขในขั้นต่อไปและถึงจะนำกลับมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อถ้าตัวไหนผ่านก็จะนำเข้าหลักสูตรต่อไปครับผม
ตัวนี้ชื่อโซย่าค่ะแปดเดือนแล้วค่ะเขาเรียนรู้ไวค่ะก็เขาชอบเล่นแล้วเขาไม่กลัวอะไรเลยค่ะ ค่ะสอนง่ายค่ะ เราพูดดีๆกับเขาเขาก็ฟังค่ะโดยการเราไม่ต้องทำโทษเราไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ความรุนแรงกับเขาเลยค่ะเขาจะมีความคิดเป็นของตัวเองเราปล่อยด้วยความที่ว่าเขายัง อายุแค่หกถึงแปดเดือนเราปล่อยให้ความคิดเขาเป็นอิสระค่ะพอถ้าเขาทำผิดเราเราจะไม่ไป ตะคอกไปตีค่ะเขาเราจะปล่อยเขาแล้วก็จะดูเขาจะคิดได้เองเขาจะเอ๊ะ เขาจะ มันฉลาดค่ะหนูไม่เหนื่อยนะคะมีความสุขค่ะ แบบหมาเขาอะไรเขา เขาเล่นเราก็เล่นด้วย หมามีความสุขแล้วก็มีความสุขค่ะ
สำหรับเมื่อคัดสี่สถานีตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการจับคู่สุนัขใหม่ในหลักสูตรผู้บังคับสุนัขทหารรุ่นที่เปิดการฝึกอบรมในปีนั้นๆนะครับโดย นักเรียนที่มาเข้ารับการฝึกอบรมนะครับก็มาจาก ขอส่วนของทบเองนะครับของเหล่าทัพทหารเรือทหารอากาศนะครับหรือหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนที่มีความต้องการใช้สุนัขโดยนำสุนัขไปยืนเป็นลักษณะวงกลมนะครับวงกลมแล้วก็ผู้บังคับสุนัขจะเดินลงไปทีละหนึ่งคนหนึ่งนาย นะครับเพื่อทำการคัดเลือกสุนัขโดยดูจากอะไรบางคนก็คือจะถือของเล่นไป นะครับทำความคุ้นเคยอาจจะเรียกชื่อสุนัข ลูบหัวหรือเรียกสุนัขบางตัวถ้าเขาเลือกเจ้าของเขาจะกระดิกหาง นะครับแล้วก็เดินเข้าหา ผบสเลยหรือผู้คัดเลือกอันนี้ก็ถือว่าเขาเลือกตัวผู้บังคับสุนัขหรือผู้บังคับสุนัขถ้าถูกใจก็จับคู่กันไปนะครับแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นทะเบียนนะครับขึ้นทะเบียนคุมไว้แล้วก็จะจับคู่เพื่อทำการเรียนการสอน จนจบหลักสูตรในระยะเวลาสิบหกสัปดาห์สรุปแล้ว คนหนึ่งคนสุนัขหนึ่งตัวเขาเรียกหนึ่งบวกหนึ่งต้องเท่ากับหนึ่งนะครับ ทั้งหัวใจนะครับมองตารู้ใจฝึกแล้วถ้าไปกันได้นะครับก็จะมีความเป็นหนึ่งแล้วก็มีความ อะไรสามารถมีประสิทธิภาพที่ในการทำงานที่สูงยิ่งขึ้น
ผู้บังคับสุนัขคือผู้ที่ดูแลสุนัขและนำสุนัขออกปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายครับสุนัขผมชื่อแอปบอทครับหน้าที่สุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิดและสุนัขยามสายตรวจครับสำหรับตัวผมนะครับกว่าจะได้เข็มนี้มา ไม่ยากและก็ไม่ง่ายครับใช้เวลาในการเรียนหลักสูตรสี่เดือนครับจะต้อง ไปจับคู่กับไอ้เจ้าตัวนี้ตอนประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนครับสองอาทิตย์แรกจะเป็นการฝึกคนก่อนครับฝึกคนฝึกฝึกท่าทางครับแล้วทีนี้เราไม่สามารถเลือกสุนัขได้ครับสุนัขจะเลือกเราครับ ตัวผมชอบสุนัขพาราดอร์ไม่ได้มีความชอบเกี่ยวกับน้องเลยครับ แต่ว่าเหมือน บุญนำพาหรือว่าเราเกิดมาคู่กันครับ ก็เลยเป็นเขาเลือกผม ก็เลยได้จับคู่กันครับ
ของผมสุนัขชื่อออกัสครับ หน้าที่ สุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิดครับและสุนัขยามสายตรวจครับ ตอนแรกก็ผมก็ในใจก็ ชอบลาบราดอร์เหมือนกันครับเพราะว่าเป็นสุนัขน่ารัก พอพอมาได้ตัวนี้ก็ น้องเขา น่าจะดุดุนะครับก็ รักเขาแหละครับเพราะว่าเราได้ดูแลเขาแล้วครับเรา ได้เขามาเป็นคู่หูบัดดี้แล้วก็ รักเขาอะครับ
เราคิดว่าถ้าถ้า คู่ของเราเนี่ยอยากจะพูดกับเราคิดว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับเรา
น่าจะด่าครับ เพราะว่าใช้ใช้งานเยอะครับหมายถึงว่าใช้ทั้งเรื่อง ทาง TikTok ใช้ทั้งเรื่องการทำงานเนี่ยครับใช้ใช้ใช้ทุกอย่างเลยครับเหมือนที่บอกว่าเป็นเป็นเหมือนเมียอีกคนได้เลยครับ
ความคิดเขานะครับเขาคงจะบอกว่า ทำไมพ่อดุหนูจังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็อยากจะบอกเขาว่าแบบที่ดุก็คือมันเป็นการฝึกครับถ้ามี หลังจากการฝึกแล้วก็มีรีแลกซ์ก็เล่นกับเขาครับ
อันนี้คือคือมันการเป็นการเปลี่ยนโหมดครับถ้าถ้ามันเห็นขุมเนี่ยครับ มันจะรู้ทันทีปกติมันจะเล่นใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยครับถ้ามันเห็นขุมปฏิบัติงานเนี่ยครับ เขาจะรู้ทันทีว่าต้องทำงานเห็นไหมครับ เห็นไหมดูดูสายตาเลยครับ ไปสั่งลงเถอะขอร้อง เออคอย ถ้าไม่สั่งอ่ะเอาเห็นไหมครับไม่ได้ไม่ได้จะกัดแต่ว่าอยากจะอยากใช่ครับ ให้ใส่ให้สักทีเถอะเพื่อจะทำงานครับ เนี่ยครับใส่แล้วเขาก็จะนิ่งเพราะเขาจะพร้อมแล้วครับ
ภารกิจหลักของกองพันนะครับก็เป็นการสนับสนุนภารกิจให้กับหน่วยดำเนินกลยุทธ์ต่างๆนะครับก็ผมได้รับมอบหมายจากทางผู้บังคับบัญชานะครับให้เป็นครูฝึกประจำชุดนะครับก็ทำการ ฝึกนะครับกิจต่างๆนะครับที่ต้องปฏิบัติภารกิจนะครับร่วมกับหน่วยอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกดมยาเสพติดนะครับตรวจค้นวัตถุระเบิดนะครับหรือแม้กระทั่งครับการติดตาม ผู้ร้ายนะครับที่ทำการหลบหนีครับ ผม มั่นใจสุนัขร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเพราะสุนัขเขาไม่สามารถที่จะพูดได้ เขาจะสื่อสารกับเราด้วยสัญชาตญาณของเขาที่เขามีอยู่ในตัวเขาโดยที่เราฝึกเขาให้ใช้สัญชาตญาณนั้นในการแจ้งเตือนเรากลับมาดังนั้นความเชื่อมั่นในการใช้สุนัขทหารในการปฏิบัติงานผมมีความเชื่อมั่นเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เคนายเดิมทีเนี่ยเป็นมาจากภาษาละตินนะครับ หมายถึงสัตว์ที่มีเขี้ยว ปัจจุบันนี้เราก็จะเรียกกันติดปาก เรียกสุนัข นะครับว่าเป็น เคนาย เคนาย แต่จริงๆเนี่ยที่มาเนี่ยหมายถึงสัตว์ที่มีเขี้ยวสำหรับภารกิจของกองพันสุนัขทหารนะครับซึ่งกองพันสุนัขทหารนั้นเป็น หน่วยที่ มีภารกิจให้การสนับสนุนหน่วยทหารในการรบปัจจุบันเนี่ยรูปแบบของการฝึกและการใช้สุนัขทหารเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเริ่มมีการ พัฒนาขึ้นนะครับมีการ ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับภัยคุกคาม หรือสถานการณ์ของโลกในปัจจุบัน มีนาที่ผ่านมาก็จะเป็นการฝึกผสมนะครับระหว่าง กองทัพบกไทยกับกองทัพบกสหรัฐนะครับรหัสหนุมานการเดียนนะครับสองห้าที่ผ่านมาซึ่งใน part ของสุนัขทหารเองนั้น นะครับก็มีการฝึกแลกเปลี่ยนความรู้กันซึ่งสิ่งที่เราได้จากการฝึกเนี่ยก็คือรูปแบบการใช้สุนัขทหารกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่นั่นคือสิ่งประโยชน์ที่เราได้
ภารกิจของทางน้องทั้งสองตัวก็จะเป็นสุนัขค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับแค่หน้าที่เดียวเลยเราก็ในภารกิจเราก็จะเน้นไปในทางค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับที่เป็นเคสสีเขียว เคสครั้งนี้เป็นเรื่องที่ยากไหมยากครับสำหรับผมเป็นเรื่องที่ยากเพราะอย่างที่เราเจองานทั่วๆไปจะเป็นเคสป่าภูเขาครับป่าภูเขาหรือคนหายคนหายในในพื้นที่ป่าที่โล่งแต่นี้เป็นตึกถล่มโดยโดยพื้นที่ตึกถล่มเนี่ยแค่พื้นที่ฝึกเนี่ยเราก็หาที่ฝึกยากละเพราะเราก็ไม่อยากให้เกิดเคสนี้ขึ้นบ่อยๆนะแต่ว่าป่าภูเขาเนี่ยเราก็ฝึกได้ทั่วๆไปก็สิ่งที่จะได้จากการไปทำงานครั้งนี้ก็จะเพิ่มเพิ่มทักษะของน้องเขาในในในด้านของการค้นหาในอาคารถล่มครับ
น้องเนวก็มีความ มีความกล้านะครับมีความกล้าที่จะวิ่งออกไปข้างหน้า แล้วก็ชอบในการค้นหานะครับอย่างเป็นเคสแรกเลยกันครับที่ที่เข้าไปแบบงานใหญ่ๆอย่างนี้ ผมก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ไปทำทำทำงานในตรงนั้น ก็ชอบนะครับ แล้วก็ รู้สึกประทับใจในความความกล้าของเขาเช่นกันนะครับ ซึ่งไม่ เวลาน้อยมากครับที่ที่จะได้ฝึกในในเวลากลางคืน หรือว่าช่วงที่มืดๆนะครับ มีไม่กี่ครั้งครับ แล้วก็พอไปไปในหน้างานเนี่ย เขากล้าที่จะเดินเข้าไปในความมืด แล้วก็เข้าไปค้นหาครับ สามารถปฏิบัติงานได้ดีครับ
ถ้าเป็นตอนนี้ก็อยากจะบอกเขาว่ามีคนรักเขาเยอะมากครับแล้วก็มีผู้ติดตามเขาเยอะมากแล้วก็ ถ้าเขาตอบกับเราได้เขาก็คงดีใจครับดีใจแล้วเขาก็อยากจะบอกเราว่า ในภารกิจทุกครั้งที่ไปอ่ะเขาก็อยากทำให้เต็มที่แต่ภารกิจล่าสุดที่ผ่านมาเนื่องจากรูมันเล็กครับแล้วเขาอ้วนเกินไปเขาก็อยากจะหันมาบอกว่าเขาเข้าไม่ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ
ถ้าเราใช้งานกับเขาเนี่ยเราก็ต้องเป็นเป็นมิตรกับเขาเป็นดูแลเขาอย่างดีอย่างที่ผมผม ผมออกไปทำงานล่าสุดกันแล้วกันเสียงสะท้อนกลับมาจากประชาชนแล้วก็ผู้ที่รักสุนัขต่างๆเนี่ยทุกคนจะให้ความสำคัญซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของของกองทัพบกเองหรือว่าของหน่วยเองที่ ปฏิบัติได้ทันทีแล้วก็ ใช้คำว่าทุ่มเทในการปฏิบัติงานจริงจังตัวผมเองผมภาคภูมิใจในส่วนลูกน้องกันแล้วกันว่าเขาสามารถปฏิบัติภารกิจได้ดีนะครับก็ดำรงภารกิจจนกระทั่ง ให้ประชาชนรู้สึกมีความอบอุ่นใจ
ที่ได้เห็นนี่นะครับก็คือสระนะครับสำหรับที่ดูแลแล้วก็รีแลกซ์ให้กับสุนัขทหารของกองพันสุนัขทหารนะครับโดยจะเน้นที่สุนัขชราคือสุนัขที่ปลดประจำการแล้วหลังจากปลดประจำการเราก็ต้องดูแลเขาเต็มที่เพื่อให้เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับเราจะไม่ทอดทิ้งกันเป็นอันขาดครับ ด้วยจากใจของ เราชาวการสัตว์ เราชาวกองพันสุนัขทหารนะครับก็ขอบคุณขอบใจน้องๆนะครับที่ ร่วมเป็นร่วมตายแล้วร่วมกอบกู้ดูแลประเทศชาตินะครับดูแลสามารถใช้คำว่าดูแลประเทศชาติได้เพราะ หน่วยของเรานะครับดูแลทั้งเจ็ดกองกำลัง นะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาตินะครับเคียงบ่าเคียงไหล่กับหน่วยรบหลัก นะครับถึงแม้หน่วยสุนัขทหารอาจจะเป็นหน่วยเล็กๆนะครับแต่การทำทำหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่ดูแลปกป้องอธิปไตยก็ไม่น้อยหน้าครับก็ขอขอบคุณกับน้องสุนัขจริงๆครับจากใจ
สุนัขทหารของเราก็จะมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มอย่างกลุ่มเจ้าฮูเปอร์เนี่ยก็เป็นสุนัขที่อยู่ในที่ตั้งนะครับก็คืออยู่ภายในหน่วยนะก็พวกนี้จะตรวจ ได้ได้ถี่เพราะว่ามีสัตวแพทย์อยู่ใกล้นะครับก็อาจจะตรวจเดือนละครั้งนะครับ สุนัขอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามพื้นที่ชายแดนทั่วๆไปนะครับทั่วประเทศนะครับ เรียกว่าเป็นสุนัขที่ออกปฏิบัติหน้าที่ในสนามนะ พวกนี้การตรวจจะเป็นการตรวจโดยสัตวแพทย์ปีละสองครั้งหมาหลายๆตัวเป็นหมาที่เราเจอตั้งแต่เด็กบางตัวก็มารักษาอยู่ที่นี่เป็นเดือนๆแล้วก็ออกไปทำงานเมื่อเห็นเขาทำงานได้นะครับเราก็รู้สึก ภูมิใจนะครับในตัวของสุนัขกลุ่มนี้นะครับที่สามารถทำตัวให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติได้
ปล่อยลูกปล่อยปล่อยปล่อยลูกปล่อย ดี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 ลูกดีดี ดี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  มาสามาสาไม่ได้ทำอะไรลูกไม่ได้ทำอะไร
โดยระเบียบของทางราชการครับสุนัขทุกตัวที่เป็นสุนัขของทางราชการเมื่อเสียชีวิตแล้วนะครับจะถูกส่งกลับมาที่โรงพยาบาลสุนัขทหารเพื่อ รับการชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับนะหลังจากผ่าชันสูตรครบแล้วนะครับสุนัขจะถูก นำไปเผานะครับ เผาที่เตาเผานะครับ แล้วก็เก็บเป็นเถ้ากระดูกนะส่งคืนให้กับหน่วยเจ้าของสุนัขนั้นๆนะครับ
เราไม่สามารถเลือกสุนัขได้ครับ สุนัขจะเลือกเราครับ
คนหนึ่งคนสุนัขหนึ่งตัว เขาเรียกหนึ่งบวกหนึ่งต้องเท่ากับหนึ่ง
การใช้โซ่ทหารในการปฏิบัติงานผมมีความเชื่อมั่นเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ขอบใจน้องๆนะครับที่ ร่วมเป็นร่วมตายแล้วร่วมกอบกู้ดูแลประเทศชาติ เราจะไม่ทอดทิ้งกันเป็นอันขาด เป็นคำมั่นเพื่อเกียรติยศของนักรบสี่ขา ผู้จากไปอย่างภาคภูมิ แด่เพื่อนร่วมรบที่ซื่อสัตย์ แม้จากไปแต่คำว่ามิตรแท้จะคงอยู่ตลอดกาล